วัน <R ain> ที่ไปยังอยู่บรโซ่ที่พี่นอกจ้าวัสดี้จ้าจะฝึงแนแนลพ้ามากินอีกแล้วจ้ตาตำมึกใส่บุหูมะละกอนะจ้าอันนี้กะผประกาศขาวเด้อจ้านี่เด้อพักบุงก้งตะไคร้พกคา แล้วก็น,นี่อันนี้อันชันยอดอันชันพี่น้องกับกระอมใบชะพูใบหูเสือก็มาล้อพี่น้องมันแก่ยึงผักใบชะพูผักอีเลิศนี่ผักนั่งเลิศหรือผักอีเลิศพี่ชานเลี้ยผักอกีเลิศเนาะไทยกับใบชะพู อันนี้ใบหูเสือพี่น้องไม่กินแก่ยิงมาเงาวน้ำกันบบนจำเร้ลูกพี่น้องซื้อมามังหันมากินน้ำกันบบนหอ,หอมใจกันแล้วหอมกับสิบอดีปันไดพี่น้องขามากักจะหอมหอม มิ้นก็นมักประเด็กดวงเปงซะละเนาะใส่สอมก็ได้พี่น,อน,น,น,น้องแชมเปญมือชุดสวยหเห็นัหมือม่เองนะพี่นอ้องมาควบงมัมเนาะบ่เบเบอร์กมักสวยที่สื่อด เราห่อกัชีพได้ก็กได้เนาะพี่น้องแกาเนาะด้านรู้ดนดม่รบ้หลุมปากพ็ดใจเหรอ

ตางพืเจะคล้องไปน้ำเกินห้าเดี๋ยไปกินห้อมคุณนั่งคุณไปนอกจากปันไปนสั่นละมียอดตำเร่งพี่นกได้คือกันละม้บเบียดอกขอแต่ว่านั้นเป็นแล้วกินเนาะอย่าพักเบียมา

sương phấn gì mà hàng? <laughs> mà lạ nhọn mà lạ, anh เคื่อหน่อยมันเครื่อหย่อนมันเป็นออกจาขาวาวันไม่แกนพักกันเป็นยาพี่นอกจา búp nhìn cho ngắn hơn rồi, phần cứ không khơi gì, quay cho lạnh nó đẹp nha, cho khoáng dăm

Màu bọc, bọc, phùy phùy này có nhỏ. màu và cuộc khô nhưng màu khô khó ăn Cái ăn khó nữa Nó Năm mau Cái hè, thì mỏi hoa à, nó ngon hoa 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 mình hoa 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 chín. lá hoa rồi phương hoa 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 bây giờ loa leo yến kia nhau mén quả, gìn bá, bầy chĩ đà phải không? đa chĩ đà bay pha lằng này là, mít chít, mít đồ gìn à? Đây mua về để năm hay gìn đấy, Mời phăng. ถ้าเพื่อได้กินไม่แนะนำให้กินพูดเผื่อไว้เพื่อไปกินเพือยากลองนะคนเราเกิดมาต้องมีการลองเนาะบ่ยค้นตัวใหนนะคิดว่า บ่แซจบเพื่อเาคนเศร้าเองดอก บุเอินมูกินน้ำหลพ่นมากๆเพื่อน้องมากพ่นก,กับว่ใครกิน,นเนาก็ดีไปแนวนึ่งคือว่าเกินห้าผู้ใดไม่หลงไม่ให้มากิน็็บ่องเก็บใส่เท่ากับบดไอ้ย่างเนาะเพราะว่าเท่าว่าเพื่อนบุตกินน้ำพอเกิดถ้ามีสันญาเพ่นกีจได้ทุกบุตรเป็นขออีนนน่ทีเล่น กินน้ำกันตลอดแต่ว่าฮาบางอื่นถ้า,จปปานนเจ้าเป็นกล้วยไนลักษณะกินน้ำข้าไปลกๆนะทำคุณบุชาโทษปูษ่ซัดได้บาปห้างเทียนพี่น้องจ้าบอกเป็นบุญเลี้ยงไว้ก็ทักอันเนาะ ทางทีเขาหุนดีมันกนะ็อาจะอนนจะเป็นชั่วได้เหรอห้างพี่เนาะอาหารมันจึงก็ถือกันก็เพิ่งตื่นมาใช่เนานะเอ้าใน,นวันจ,จับจี๊ดจ่อมันมา้งอะไรอยู่ทนะั้งปีพี่เนาะว่ามัน่าพมันที่ได้ได้มันจ,จับจ่อมันจ่อกล้องเนะี่ย ก็ไปจัดห้างเครื่องันจะจ่อกล้องหาว่ามึงเง่ามันพีน่ะไอ้สังเกตจาของพี่ดีเป็นไรพี่น้องจ้าโอ้แสบพี่น้องเด้อพี่น้อง f ีทั้งหลายทั่วประเทศพี่นอกกัเม็ดรกกอกพี่กา ทุกประเทศเกินห้าพวกอิสานคนไทยไปเที่ยวเน้ะพี่นอ้องเห็น้าเพืนมักกดติดตามกดไไหลกดแช่์ไดดเด้อพี่นอ้องจากท่างประเทศนอกยิ่งเรามั่นใจก็ได้ตั้งิาจจะปิ่น อิตาเลียนอังกฤษนยูเรมันมาเลเซียของเกาของกรุงเมื่อไรพี่น้องคนไทยไปเมื่อไรมืองไหนกันนะเพราะผมปั่นเก่งขี้อังจอรคนไทยอะมนุษย์นี่วะมันรำมุ่งจะคนไทยคนอื่นก็เก่งกเจ้าไปเที่ยวฮะมันสมการให้คนกลับไปเที่ยวซื้อ กูเพิ่นไวู่รวยแน่แต่จะไวยไปนา่ะไปหาเงินตึมนะลืงบอกลัวแบ่ที่กินไปว่าหันข้งนอะหอมดีดูเพื่อหไหนยคุณค่าให้นนํายาทุกตัน ก็ยาเลยนี่อันนี้แจังแมนโมแมนมาจับมาเรียนดูไว้สามคนนี่ห้องมจางจับหรอกจับให่ร้านหมิ่นท่นลรยาหมดกล้ึงข้าวายาเนาะทีนี้ม้นีย่ยาขางั้นเนี่ย ที่จะโมงที ầu, ่ขูดเ่าชัดเ่ราะเย็นไปได้เนี่ยพระล่มใช่หรอปวดใจบ่มือเท่าจนจะว่างมันเย็นเกินใหรว่าหมึบหมึบใช่ไหม่เป็นวัดที่เย็นก็เป็นวัดเนี่ยพระร่งทอไหลอะหาข้าก็เป็นวัดเชียวนีนลำหมูน้ำหนังดอก เป็นน้ำท่อดุลผู้าว่าเนาะกว้ชาเจ้ากักเนาะร้านห่อนเป็นน้อนกับร้านเพี่อน้องอืมหอมแซ่ปะ Những lần cũng cháy nhau vinh hát luôn chân nít cháy nít cháy nhìn cháy nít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  cháy Nhưng mà nít cháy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  nít nhau ใาหนแต่ยังหัวแล้วมุกเ ผิดผิดแลลวน้องข้อกับนุกำลังจา่ายกันจ้ะน้อ <c oughs> โอ้แข็งแข็งพี่นน้องดูไได้โอ้ยแต่ยัง่วยแย่ปมเสียแนวไปได้ <c oughs> <c oughs> thêm nhưng này cầm mưa nhá ma con dân tuyển ยืนบุญขวดซากเมื่อน,นี้ห้ามเขาหน่อยพี่น้องยืนห้ามขาเแต่คุณต่งคุน้มบุญเป็นเพศน,นี่บุญขุดซากเด้อพี่น้องจ๊ะเพิม่มเริ่มเมอื้งทำบุญใครไม่มั่น

ส่วนมากคนมีเห็ปัวใหญ่เลยคนทองคนใส่อา่าคนจำกลิ่นอย่ากให้แม่ให้พ่อจินยายอเอาเอียงโอ้โหค้ามไรแสบข้ามย สลังสาไม่มชิมเมือวาแ็บอยู่ขานาดแ็บไม่ดง

ม่ตั้งจงกินมือแบี้มันหลายก็พรโลเครื่รองโลแบนี้ มีสัมมีเด้อจ่าชิปนาเบิ่งไม่ช่องไม่ส่วนกุศลตะไคร่กุหลาบกดแช่กดติดต่ำย้ยบึงชาแนลนี่เด้อจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าสุขภาพแข็งแรงทุกูทุกคน